เบสซิ่งเบสซิ่งมายัง
เอา
มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเคมามาเดินมาเดินมาเดินตามมา
ขึ้นแล้ว
ระวังระวัง เดี๋ยวเพิ่งมันเทียบเขาเทียบเจ็ดเท่ากัน รอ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 
มันโดนตีอาจารย์
โอซีโอซีโอซีขึ้นโอซีขึ้นโอซีขึ้น ขอเฟกขอเฟกขอเฟกตรงนั้นขอเฟกมารอรอเดินทะลุไปไอเกตผมแน่รอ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 เอผมในห้าสี่สามสองหนึ่ง เฮ้ยไอ้เหี้ยผมเหี้ยผมจะไอ้วัด
ตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
โอเคสวยสวยสวยไล่ไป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 
ปากแม่งเหี้ย
ตายตายตาย
รอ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 
ตายเป็นตึงแล้วมีหัวแป๊บ
โอเคโอเค
ได้แล้ว
เยอะไหมเยอะไหมเยอะไหม
เบสซิ่งตายเบสซิ่งมันตาย
โอเคโอเค ไม่ไม่ไม่
เจ็บแล้วไม่
มันยุ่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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มันยู่แล้ว
เดินไปเดินไปใช่ใช่มันยุ่แล้วมันยุ่แล้ว ระวังเราติดมอนด้วยนะเดินดี
นี่ไง อาลีลงอาลีลง
อันนี้ลังไม่ได้พี่หรือว่า
เฮ้ย
ๆเดิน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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลังใช้รองเท้าสปินมาเลยสปินมาสปินมาข้างหลัง
มาแล้ว
ข้างหลังสปินมา ไอ้เหี้ยลืมปรับเป็นเบสเอาโหลรั่วเลยกู ว่าอะไรแปลกๆเอา